เราจะมาหั่นหมูกรอบไปผัดกะเพรากันเลยนะคะ ที่ปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลงแทรกเข้ามาค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ เลยต้องปิดเสียงค่ะ เราก็จะหั่น หมูกรอบเพื่อจะเอาไปผัดกะเพรากันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาติดตามชมค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะผัด กะเพราหมูกรอบต่อเลยค่ะ ตำพริกขี้หนูแห้งพริกจินดาแดงกระเทียม ใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ ใส่น้ำล้างครก ใส่รสดีน้ำตาลผงนัวนะคะ อย่าง ละสอง เอ้ยอย่างละช้อนชานะคะโอ้ยยากกับพูดผิดพูดถูก หนาวจนลิ้นแข็งแล้วค่ะ น้ำตาลเราก็ใส่นิดนึงนะคะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะเรากินแบบไหนก็ปรุงแบบนั้น อันนี้ก็น้ำมันหอยกับซอสฝาเขียวค่ะ หมูกรอบเรา มีรสชาติอยู่แล้ว เราไม่ต้องปรุงมากค่ะ เติมพริกลงไปอีกค่ะ อร่อยแล้วค่ะรสชาติพอดีแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะกะเพราหมูกรอบ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี อย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลนองทองไหลมานะคะทุกคน น่าทานไหมคะทุกคน ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เสิร์ฟกับ ไข่เจียว บ๊ายบายค่ะ